นั่งลงรถ
แต่ว่าเฮาก็
โอเคพี่น้องมาฮอดแล้ว
ดีใจอัน
มาถามข่าวซะก่อนย่านแบบว่า
ข้อย
เฮาเข้าไปน่ะคันเฮาสิเข้าไปผัด
ก็โพสต์
เฮาย่านอัน
ข้อยนั่น
เราย้ายไปอยู่ทางอื่นนะ
บ่
ก็เลยมาถามเพิ่นเบิ่งเพิ่นก่อน
เรายังรอเจ้าอยู่ตลอดเวลามายามใดเราก็เว้า
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้นี่เพิ่นงอนเฮาเด้นี่นะ มาพี่มาพี่
ย่างมาพอดี
เพิ่นงอนเฮาได้คู่มื้อนี่ มาก็บ่ถามฮอดเฮาจำได้คู่มื้อ
โอ้ยจะเฮ็ดแนวใด
เอ้า
ให้เฮาถามให้เฮาเอิ้น โตก็บ่อยากเอิ้น
ข้อยดีใจหลายข้อยพ้อนี่
ได้ยินแต่เสียง
โอ้ยจังว่าสาธุบุญคุณเพิ่นมา
เฮ้ เรามาแล้ว
แนมส่งมาแล้วดู เราโซมแพงเนาะดาว
จมแห้งแล้วคืนฮอดจมหาอู้จัก
อืม
พี่มานั่งพี่
จังได มากะยาบ่ได้อิหยังก็ตามขอแต่ให้คนน่ะมาให้เห็นเพิ่นว่า
บ่ได้ก็อย่า ให้เห็นหน้าขึ้นฮอดขึ้นฮอดใจก็อยากขาด
เฮาก็โพสต์ออกไปอยู่แก้ข่าวให้อ้ยู่หลังจากจะเว้านี่เฮาบ่ได้มีความโกรธความเคลื่อนเครื่องหยังชุมเจ้า
โอ ย ช่างน้ำมัน แม่อันนั้นเพิ่ นมาปฏิบัติธรรมช่างให้เรามาเด้เราไปที่ใดเด้
คันเว้าทีมงานชุมเจ้าเนาะ ได้ยินบ่แม่เฒ่ากันว่าทีมงานชุมนี้กับบ้านน้องห้อยป่างก็มีเชื่อพี่น้องเฮาเฮาสิไปให้เพิ่นอีหยังเว้าในนี่เฮาฮู้ว่าเขาเข้าใจผิด
เออ
เฮาบ่ได้มายากหั้นแหละ
โอ้ยยากกะยา
ก็ตามที่เห็นนั่นแหละ
เฮาก็ติดตามเจ้าอยู่ตลอดตั้งแต่
บ่มีเงินมีคำกะยา
พาอีพ่อพาเฮาสิว่าพาอีพ่อไป
ว่าจะมาเห็นหน้า
เห็นแล้ว
ปัวอยู่หันอยู่นี่
ข้อยก็ได้อยู่ ดินเป็นชุกน้ำเจ้าได้กิน
เห็นแล้ว ตั้งแต่
พาไปหันไปหนี
ได้อยากน้ำเจ้าข้อยก็ขึ้นฮอดนะ
นี่ความเป็นห่วงแต่ว่าเพิ่นชวนไปธาตุโพนนะก็พาเพิ่นไปเบิ่ง
ข้อยขึ้นฮอด
จนไปเบิ่งเรื่องราวเฮาอยู่ธาตุโพน
เขาถือบ่บาดนี้เจ้าได้ไปแก้ได้บาดนี้
<laughs>
คันทายถือแล้วคันเพิ่นทำนายถือแล้วได้ไปแก้ถือแล้วเด้นี่
เออถึกเลย
เพิ่นว่าว่าสิมาเดือน 12บ่เดือน2ก็แม่นเดือน4
ขึ้นฮอดเนี่ย
โดย
เดือน5เดือน12นี่คันบ่ฮอดนั่นแล้วแม่นเดือน4เดือน5บ่บ่อยสิมา
แวะมาเบิ่งแม่ใหญ่แวะมาเบิ่ง
จังว่าเฮาก็ว่าอันผลงานเพิ่นสิบ่มาติดตามบ่
เอ้ย จักไปทางใดบ
วะ
ก็แม่นอยู่แบบว่าเฮ็ดแล้วแหละเฮายังบ่ทันมารีวิวให้เขาเบิ่งเลยเด้
่ เอ อเออมา
มันก็ยากหั้นแหละแม่ใหญ่เอ้ย
บ่มีหยังกะยาข้อยขอพึ่ง
จังว่าข่อยนี่ละข่อยแล้วก็อันนั้น
ฟังสิเว้าให้ฟัง
ขอพึ่งเจ้า
เฮานั่นหลังจากอีพ่อเสียแล้วเฮานั่นทำใจบ่ได้แล้ว
เออ
เข้าใจ
เออก็ตาม
เฮายังบ่ทันอยาก
แนวใดกะยา
อันนั้นเฮาแบบอยากไปเส้นทางของเฮาซะก่อนนะ
เจ้าก็อุก
คือ
ไปทางอื่น
เอออุกมกอุกใจบ่ว่าไผแล้ว
เห็นความสูญเสียข่อยก็เคยเสียมาก่อนเจ้า
ไผผ้าใหม่หัวใจก็ขึ้นแล้ว
พ่อ
เราติดตามคลิปเฮาอยู่
บ่ได้ บ่ให้ก็น้ำตาออกนะโอ้ยอย่าเว้านะบ่
เนี่ย
จะว่าบ่อยากเว้ามันดอก
อยากให้ก็น้ำตาออกจังว่าข่อย
พอแล้วก็
คันแม่นข่อยบ่คิดอายนะบ่ข่อยสิชวนเมียชวนแม่เฒ่าไปหาเจ้านะฮักอายจังว่าเพิ่นสิว่า
ไปล่ะ มื้องานน่ะบ่
มือเพิ่นเสียนั่น โอ้หดมือเพิ่นเสียเนาะ ยังว่าแม่เฒ่านี่ก็สิเป็นบ้าแล้วอันคิดนำเจ้าเนาะ
ได้กินแล้วกาแฟน่ะ
เช้าแล้วได้เพิ่นเช้าแล้วได้หากินแนวอื่นกินอยู่บ่จังว่าเจ้านะ
ยัง กินอยู่กันมันมีก็ได้
อืม
จังว่าข่อยโอ้ตายแล้วบ่บ่อยนี่
กินฮอดโอ้ยเขาเพกก็จ
บ่บ่อยเข้าใจผิดเลย
นสิยาบ่เห็นจักเทื่อ
หากมาได้ยินเจ้าแก้ข่าวมื้อ ข่อยจังว่าเอิ้นเพิ่นมาเว้าให้ฟัง้
ไอ้คิดฮอดเด
เราก็เว้าอยู่เราก็ว่า เราบ่เชื่อดอกคนเว้าซื่อๆ
เออ
เฮาก็บ่ได้ว่าดอก
มันดราม่ากันซื่อๆ แต่ว่า ใน
โอ้ยมาเห็นหน้าเห็นตาจังซี่เขาก็มีแฮง
YouTube เจ้านั่นคอยอยากเว้าอธิบายไป แต่คอยบ่กล้าคอมเมนต์
ข้อยคิดฮอดแต่แท
เป็นหยังจังบ่ก้ล้าคอมเมนต์
ได้อยู่เฮือนอยู่ชานก็ได้ย้อนเจ้าอิหยัง
เราติดตามเฮาอยู่พี่น้องแต่
โอ้ยคอย
ก็ได้
ว่าเฮา
ติดตามอยู่
ย้อนเจ
นะ
ตลอด
้า
แบบว่าเฮา
นี่คอยมักอันเช้าอันอิหยังก็เช้า มึงก่อนเด้อ เช้าอิหยังเนาะชื่อก็ชื่อหลานก่อน
ถ่ายรูปไว้นะ
เช้าอิหยังก็เฮือนเช้าอันผู้มาร้องเพลงอันนี้
อำมาลากากี
เช้า ชื่อคืออันหลานก่อนนะเช้าอำมาลานั่นล่ะ มักเล่า มักคำเว้าทำนองมักนิสัยใจคอเล่า
ถ่ายจักนาทีแล้ว
สาม
ไปหาเฮ็ดหาหยังก็ว่ากันไป
แล้วเฮาก็ได้สาม
เขาก็มาฮอดบ่หามือฮอดแต่หึงแล้ว
ว่า
หากะมาฮอด
ทางมาฮอดแม่ใหญ่
หาก็มาฮอดนี่ว่าบีบแกใช่ฟังไฟมาบีบแกใช่แน่มึงว่าอ้าวคุ้นๆว่ะ
อัน
แต่ว่า
เฮาน่ะบ่ได้ซื้อหยังมาฝากของแบบ
บ่ ได้ฝากกะยา
คิดว่าอันย้านแม่ใหญ่อัน
ว่าแต่ข่อยเห็นหน้าว่าแต่ข่อยเห็น
มา
ย้านแม่ใหญ่บ่ได้อยู่หั้นนะ
หน้า
อยู่โอ้ยเราสิไป
โอ้ยอยู่
ว่าผ่านไปตั้งหลายเดือนเนาะ
ใช้เฮือนอยู่นี่ บานี้เรื่องธรรมโนก็คือคอยเว้าให้เจ้าฟังนะเพิ่นสิขึ้นผู้เดียวก็ขึ้นบ่ได้เขาบ่ให้ขึ้นบ่มีผู้เบิ่งแล้วเพิ่นมาขึ้นในนี้
คิดฮอด
แล้วสิให้แต่เฮานี่เบิ่ง
โอ้ย บ่ได้เงินก็ช้างบ่ได้หยังก็อยากข่อยดีใจข่อยคิดฮอดเจ้านะข่อยบ่มีที่พึ่งนะ
ก็ย่านเรื่องหยัง เพราะว่า ข้อยก็
เออ
ลูกชายบ่ได้มาใกล้บ่
มาอยู่ผู้เป็นตำรวจน่ะมา
มาอยู่ มา
ถ่ายรูปด้วย
ผู้เป็นตำรวจ
นี่มีบ่หลายลูกหลานก็ได้
มีเท่าไรก็เอา
<laughs> จนน้ำตาไหลเห็นยาย
คิดฮอด
เฮาก็ ทุกเวทีเว้าแห้งเว้าค่อยอันเว้านำเพิ่นน่ะบ่อยากให้เพิ่นคิดนำเจ้าน่ะ จังซี่แม่เฒ่าว่ะ
เขาสิมาอยู่ดอก
บ่มาตลาดเฮาก็ถามอยู่ว่าอัน
บ่ให้ก็อย่า อด
เฮาก็อัน
ให้ได้หรือบ่ได้ก็อย่าไปสนเพิ่นเฮ็ดซำนี้ก็สาธุย่อมือเอาก็ยังเว้า
มาตลาดเฮาก็ถาม อยู่แบบว่า เห็นแม่ใหญ่มาอยู่บ่ตลาด
ย่ออยู่หั่นนี่
ว่า
ปากช่องหั้นเด้ เขาเจ้าก็บ่เห็นแต่โดนแล้วบ่ได้เข้าไปบ่เดี๋ยวนี้
เห็นเจ้ามาซื้อของช่วงไปเฮ็ดบุญนั่นก็เห็นแล้วก็เบิ่งในนี่แหล้วเบิ่งในนี่
บ่ได้ไปเฮิงแล้ว
อ๋อ
เบิ่งของอีหยังก็ของบ่าวบอยกับหนุ่มอันอีหยังก็หนุ่มลาวบ่หนุ่มบ้านนาบ่ อีหยังเจ้าบ่
เข้าอันแม่น่ะ
ของเจ้าบ่
เฮือนน่ะเห็นแล้วเรียบร้อยบ่
เป่าดาววันนา
กับอัน
แล้วแล้วอยู่แล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็เรียบร้อย
อิหยังก็เรียบร้อยเบิด
ยังเรียบร้อยไฟก็เรียบร้อยยังบ่มีแต่ตู้เย็นนั่นแหละพัดลมละอันความเพิ่นอันนั้นนั่นแต่ความหวังน่ะก็
ไฟ
ห่วย
จักหน่อยจั่งติดตามกันใหม่พี่น้อง
หวังแล้วก็จังว่า
เออ
เดี๋ยวเราสิไป
สาธุแล้วเฮาก็
เออ
รีวิวแล้วก็อัปเดตให้เบิ่ง
รีวิวเบิ่งบ้านพี่น้อง
เห็นเจ้ามาเฮาก็
หลังจากแล้วบ่ทันไปพาไปเบิ่ง
มีแฮงแล้ว
บ่แม่นว่าสิเล่าเว้าน่ะ
จักเทื่อ
จนลงไปฮอดธาตุโพนแล้วมันขึ้นฮอด
บ่แม่นว่าสิหวังอยากได้อีหยังนำเจ้า
เนาะเราเข้าใจอยู่ใน
หลาย
เล่านั้นอยากให้เจ้ามาเบิ่ง
ส่วนนั้นน่ะ
แต่เขาบ้าอยากได้รถเขาก็ยังได้ว่ะ
มา ข่อยก็ จนน้ำตาออกเนาะ
ให้อยากตาย
น้ำตาออกนำแม่เฒ่ามื้อนั้นข่อย
หลานชายก็ให้
โพสต์ออกไปนี่ข่อยว่า โอ้ยเว้ามาแล้วมัน ผู้อัน จ้างให้ข่อยช้างอะนะ
วิ่งที่หายน้ำก่อย
จ้างให้ข่อยช้างแล้ว
พากันหายไป
บ่มาเบิ่งผลงาน ข่อยจมน้ำบ่บ่อย
เพิ่นเสียใจว่าเราสั่งไว้
นี่ก็หาย
บ่
แล้วบ่มาเบิ่ง
ข่อยน้อยใจ
เพิ่นน้อยใจ
บ่ได้เสียใจดอกข่อยดีใจ
โอ้ยเข้าใจอยู่ดอกเราก็ เฮายากหั้นแหละ
เอ
บ่
ตาม
อยาก
แม่นข่อย
ที่เห็น
ยาก
บ่อายข่อยไปอีหลีงานพ่อเจ้าแล้วข่อยไปข่อยอาย
ช่างอันน่ะ ช่างน้ำมัน
ข่อย
ผู้แม่เป็นกระเทยเรามาปฏิบัติธรรมนะ
อีตนแม่เฒ่า ว่าข่อยว่าโอ้ย
เราก็ไปเบิ่งเฮือนกับช่องเทือ ที่บอกครับดอกลูกคนมาปลูกผักข้าวโพด
ผู้เจ้าของผลงานเพิ่นก็บ่มา
มาปลูกผักข้าวโพดมาหดผักข้าวโพดคู่มือแล้วว่าลูกเรา
เบิ่งมาชม ข่อยก็ได้แต่หวังแต่ในใจว่ามื้อใดมื้อหนึ่งเราสิมาดอกบ่บ่อยนะว่า
พระเจ้าเว่าให้ฟังแหน่ให้ชวนมาแหน่ข่อยคือฮอดข่อยว่า
ให้ไผส่วนน่ะแม่ใหญ่
ให้ลูกไม่ใหญ่อันนั้นแหละอันผู้เป็นกระเทย
ยังให้เจ้ามาเบิ่งอัน
เอ้าเรามาในนี่บ่
อยู่ตลาด
อันแม่เรามา
แม่มา
มาเนาะ
ปฏิบัติธรรม
อยู่ในสาย
อยู่วัดเฮา
อยู่วัดนี้
วัดนี่
นี่
แล้วก็ไปเบิ่งเฮือนให้แม่ขาวพาไป
เออเรามาฮอดพี่เนาะ
ข่อยก็ถ่ายลงเฟซบุ๊กข่อยก็ถ่าย
แล้วก็ชื่อคักแน่ ยันมาเป็นพี่ปอบพี่โพ่งเขาเจ้าว่าได้เป็นน้องแม่ขาวพาออ้กมาเบิ่ง
โอ ย อย่าจุไปอันนั้นก็บ่บ่อยเอ้ย
ว่าได้เป็นหยังดอกเราลูกเราฉลาดป้ายชี้ซื่อ
อันเรื่องนี้นะ
แม่ใหญ่เจ้าบ่ได้เป็นอะไรบ่
บ่อันไม่เท่า ลาวบ่ได้พังดอกคนอื่นนั่น แต่มันมีคนเว้าให้เจ้าจังว่าคอยเว้าว่า
สิเป็นหยัง ลูกเขาเองหลานเขาเองคน
ต่อไปนี่ให้
อ่ะมีคนว่าเฮาก็เลยย้านคิดว่าจะเป็นปอบ
เอา ไผบ่ย้านช่วงนั้นพ่อพัดบ่นั่นซะเนาะพ่อบ่สำบายอีกบาด
เอ้า แม่นละว่าเนาะ
ขั้นเป็นปอบน่ะบัลละหาน้ำนั่นบ่ให้คอยอยู่เพราะช้ำคืนดอก
พอเจ้าเว้าปึ๊บข่อย พอเจ้าเว้ามาปึ๊บข่อย
เขาข่าโลด
เจ้าเว้าออกตัวนั้นปึ๊บข่อยฮู้เลยว่าอันที่ว่ามันเป็นน้อยอยู่ในนี้ยังมันปั้นหุ่นใช่
ไผก็เงึดเชลๆสิได้เป็นได้ใช้แม่ข่าวเขาเจ้าว่า
ปั้นหุ่นปั้นเบ้า
คอยจน อันอยู่ในเฮือนคอยจนเอาไม้เชาะขี่มาแต่ใต้อีกผีปอบน่ะมันยาก กับไม้เชาะขี่
แม่ใหญ่เอาไม้ตอกขี่มาหลายปอบเอง
มาถือไว้แล้ว
บ่มีดอก
คันแม่ใหญ่
เพราะผีปอบก็อยากกินแต่ข่อย
บ่มีดอก
คันแม่ใหญ่เป็นปอบเองกับ
บ่มีดอก
บ่
สาบานได้โลดอันนี้นะ
<laughs> ปอบก็สิออกแต่แม่ใหญ่
บ่เฮาอัน
ข่อยถือมาไว้
เฮาบ่ได้อ่านคอมเมนต์เขาตั้งแต่อัน
ของเขามันผีปอบเคยเข่าข่อยดิมันกินก้นกุ้ยข่อย
แรกๆนะ เขาสงสัยตั้งแต่อันช่วงอันที่เว้ากันกับ
ข่อยคอน้ำเขา
เมียข่อยว่าอันรักษาคนละแนวน่ะนะ
อยู่ปากชี
แต่ว่า
มันเป็นอีหยัง
ก็แม่น
การเป็นปอบ
จนชี
เนาะ
ซ้ำมาเขาเสือซ้ำมาเฮาสิเบิ่งเว้า
ตายแล้ว โอ้ย
ดีแล้วยังแข็งแรงอยู่นะยังไปยังมาได้อีกสิไปไสนี่นะ
ได้
โอ้ยสลบไปหลายเติมเลย
ขึ้นมานี่แหล้วว่ามาหาแนวกินแนวอยาก
จังว่าเว้า
หาเบิ่งของกินปิ้งไก่ปิ้งกา
หมออันหมอร้านซ้ายว่าเว้าบ่ม่วนมันงอนที่ว่า งอนมันเพิ่นให้เล็กๆเล็กๆมาก็บ่ถามแล้วแม่เฒ่า
หลานสาวทางใดซะ
ลงไปสวน
อยู่สวนผัก
บัดเมื่อจังสิเอาผักหอมป้อมผักหยังให้เด้อ
โอ้ยบ่อึดดอก
แม่
ฮะบ่อึดบ่ผักกาดเด้
เพื่อน มี
ผักกาดซ้อมก็มีได้
มีครบชุด แม่ก็อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่แม่เจ้าก็ได้โอ้ย
โดยอยู่ดีไม่แห้ง
เบิ่งอยู่ติดตามอยู่
อยู่ดีไม่แห้ง
ติดตาม ช่วงหนึ่งหั่นน่ะช่วง
<coughs> เป็นอะไรพี่น้องซึ่งบ่ หายทั้งอันหายทั้งร้าน
ค่อยบ่ได้เกี่ยวข้อง
หายทั้งร้านเคยหายทั้งแม่ใหญ่
บ่ข่อยคิดนำอันผู้สร้างนี่นะบอกให้ข่อยสร้างกับมือข่อยนี่เป็นหยังบ่มาเบิ่งให้แหน่ผลงานก็ได้บ่เป็นหยัง
ตอนนั้นน่ะโอ้ยเนาะ
ก็จังว่าข่อยก็ว่า
เวลาก็เร่งรีบมาเลย
ยาแม่เฒ่าใหญ่เอ้ยว่า จังไดก็ยามันเพิ่นมาช่วยจังไดก็ย่อมือสาธุข่อยว่า
สาธุได้อยู่ได้กินก็ได้
เฮาได้อยู่ได้กิน
อุทิศให้อยู่อุทิศให้เจ้าคำมาตื่นมากก็ได้
จังว่า มาก็
กินย้อนเจ้าได้อยู่ย้อนเจ้า
จังว่าช่วง
เจ้าฮังเจ้ามีเจ้าอยู่ดีมีแฮงหาเงินหาคำก็ให้ได้
แล้วเฮาบ่เครียดดอกอันนั้นน่ะเพราะว่าเราบ่ได้เป็น
อีเป็นอีหยังไผสิเฮ็ดอีหยัง
บ่เครียดคันเราเป็นนะเว้าซื่อๆอยู่บ้านนี้บ่ได้ดอก
ไผสิให้อยู่บ้านใดก็แห้งมันละหาแห้งคัก
พอถามว่า นี่มาไล่ท้องนี่อยู่บ่ได้
สากมองเขาดิ่งอยู่เลยอุบอับอุบอับ
แล้วก่อน
แม่นบ่แม่ใหญ่
โอ้ย
เออ เขาขายตาเชียงกงเขาขายตาพ่อจ๋าอยู่บ้าน
เฮากับประสบการณ์เฮาก็มี ปอบเข้าคนข้อยก็ไล่เป็นอยู่อันมันเข้าธรรมดานี่นะคันมันเข้ากินเลยบ่เป็นแล้ว
ท่าคำเลียน จักมันแม่นบ่แม่นแล้วเขาตีเอาลูกเขาขาย
มา